นี่คือการแกล้งเด็กนะครับ เด็กแนวจะมาได้ไหมครับ เอาแล้วเว้ย
แนวทิ้งไปขวดอะไรไม่รู้
แกล้งเด็กนะครับ โอ้โห เก่งจริง ทำไง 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 ระวังหล่นเด้อ
ระวังนะเกาะไว้ เกาะหินไว้ เก่งเว้ยแนวเก่งเดินมาแล้ว รอเลย
แนวเก่งเว้ย
ไป นี่รอเลยครับเอาหมวกมาด้วย เอาหมวกไปด้วยแนว โอ้โอ้จะมาตกมาตายแบบนั้น
เอามาตายตอนจบ
อ้าวไป
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ใส่แว่นมาแนวใส่แว่นปะ ผมไม่ใส่หรอก ใส่แล้วก็ถอดไม่ได้